คดีเก่าคดีอะไรวะ
ฆ่าคนตายครับ
ฆ่าคนตาย ออกมากี่เดือน
ได้เอาไป
สามปีเก่า
ที่คอนบุรีกันเนี่ยฆ่าใคร
ผมไม่อยากบอก
อ้าว
เอาไปยิงนะ
ตำรวจครับแต่ว่าไม่ใช่ตำรวจทุกคน
แล้วก่อนเราโดน
มีตำรวจแล้วพันอาครับ
บ้านอะไรบอกเขาที่บ้านหมู่บ้านอะไร
บ้านระเบียง
ติดคุกด้วยกันมาก่อน ยาวสุด
ปืนยังไม่ได้ซื้อ
ปืนยังไม่ได้ซื้อ ซื้อลูกปืนเตรียมไว้ก่อน
จำไว้ยัง
ความต่อยตำรวจไปกี่ทีนะ
จำไม่ได้ครับ
หลายที
ไม่รู้ว่าต่อยหรือว่าโดนนะมัน
ตอนนี้จำบ้านเลขที่ได้ยัง จำได้ยัง จำได้เนาะ ผมขอโทษลูก